ได้เลยครับ ผมจะแต่งฮุกภาษาไทยสำหรับเปิดคลิป YouTube ของคุณให้ทั้งเร้าใจ กดดัน สร้างความอยากรู้ และปิดท้ายด้วย Call to Action แรงๆ ตรงกับสไตล์ที่คุณต้องการครับ ไมโครโฟนฮุกภาษาไทย คุณเคยได้ยินตำนานสมบัติโบราณใต้ท้องทะเลไทยหรือไม่ คืนหนึ่ง กองทัพเรือไทยเผชิญหน้ากับโจรสลัดต่างชาติ กลางอ่าวมืดที่คลื่นคำรามไม่หยุด แต่สิ่งที่พวกเขาตามหา กลับไม่ใช่ทองคำ ไม่ใช่เพชรพลอย แต่คือความลับอันดำมืดที่ถูกจองจำมานานหลายร้อยปี และเมื่อกล่องเหล็กโบราณถูกเปิดออก เสียงคำรามลึกลับก็ดังก้องจากใต้สมุทร บางสิ่งที่ไม่ใช่มนุษย์กำลังตื่นขึ้น และชะตากรรมของทั้งกองทัพเรืออาจเปลี่ยนไปตลอดกาล เครื่องหมายอัศเจรีย์สีดำตัวหนา ถ้าคุณอยากรู้ว่าเรื่องราวจะจบลงอย่างไร และอยากฟังตำนานลี้ลับเข้มข้นแบบนี้อีก กด subscribe ตอนนี้เลย แล้วอย่าลืมคอมเมนต์บอกผมด้วยว่า คุณคิดว่าสมบัติที่แท้จริงในทะเลไทยคืออะไรกันแน่ ชี้มือไปทางขวาฮุกแบบนี้จะดึงความสนใจตั้งแต่วินาทีแรกและ call to action ถูกใส่ในจังหวะที่ความสงสัยกำลังพีคครับ ต้องการให้ผมเขียนสคริปต์ฮุกแบบสั้น ไม่เกิน 15 วินาทีสำหรับใส่ใน YouTube Shorts ด้วยไหมครับ คืนที่คลื่นทะเลซัดกระหน่ำแรงกว่าทุกคืน เสียงลมหวีดหวิวเหมือนคำเตือนลึกลับ เรือรบของกองทัพเรือไทยแล่นฝ่าความมืดด้วยแสงไฟสีขาวส่องไกล ทหารทุกนายเงียบงัน ไม่มีใครกล้าพูด เพราะข่าวลือหนึ่งกำลังลอยเหนือผืนน้ำว่ามีโจรสลัดต่างชาติแฝงตัวในอ่าวไทย พร้อมอาวุธหนักและใจโหดเหี้ยม กลางห้องสื่อสาร เสียงวิทยุแตกพร่า พบเรือลำต้องสงสัยทิศตะวันออกเฉียงใต้ หัวใจของทุกคนหยุดเต้นชั่วขณะ เรือลำนั้นไม่ใช่แค่เรือประมง บนดาดฟ้ามีเงาคนถือปืนยาว ไฟส่องว่าสะท้อนโลหะคมกริบ กัปตันชาวไทยผู้ผ่านศึกนับไม่ถ้วน ยืนนิ่งตรงหัวเรือ สายตาแข็งกร้าวมองไปยังความมืด เขารู้ว่าเกมครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องปกติ โจรสลัดไม่ได้เข้ามาเพื่อปล้นของเพียงเล็กน้อย แต่บางอย่างใหญ่กว่านั้น บางอย่างที่พวกเขาอยากปกปิดจากโลก เสียงกลองหัวใจของทหารหนุ่มดังแข่งกับคลื่น เขามองไปยังธงชาติไทยที่สะบัดในสายลม แล้วกำหมัดแน่น ความกลัวเริ่มแปรเป็นไฟแห่งการต่อสู้ ทันใดนั้น แสงแฟลร์สีแดงพุ่งขึ้นกลางฟ้า ความมืดถูกฉีกขาด และเงาเรือลำใหญ่ของโจรสลัดโผล่ชัดตรงหน้า ปืนกลหมุนหันมาทางกองทัพเรือไทย เสียงคำรามของเครื่องยนต์เรือโจรสลัดสะท้อนสถานไปทั่วอ่าว แต่สิ่งที่ยังไม่มีใครรู้ คือเหตุผลที่โจรสลัดเหล่านี้เลือกทะเลไทยเป็นสมรภูมิ สิ่งที่พวกเขาตามหาซ่อนอยู่ใต้ผืนน้ำดำสนิท และกองทัพเรือไทยกำลังจะเป็นผู้แรกที่ได้เห็นความลับนั้น เสียงไซเรนดังระงมทั่วเรือรบ ทหารรีบเข้าประจำตำแหน่ง กระสุนจริงถูกบรรจุเข้าลำกล้องอย่างเร่งรีบ คลื่นทะเลกระแทกตัวเรือโยกแรง แต่ไม่มีใครละสายตาจากศัตรูตรงหน้า กัปตันยกกล้องส่องทางไกล มองลึกไปยังดาดฟ้าเรือโจรสลัด เงาคนในผ้าคลุมดำกำลังชี้นิ้วลงไปใต้ผืนน้ำ ราวกับกำลังค้นหาอะไรบางอย่าง ไม่ใช่แค่การปล้น แต่เป็นการตามล่าบางสิ่งที่ฝังอยู่ใต้ท้องทะเลไทย ทหารหนุ่มคนนั้นหัวใจเต้นแรง เขาเคยได้ยินตำนานเล่าขานจากชาวประมง ว่ามีซากเรือโบราณสมัยอยุธยาจมอยู่แถบนี้ พร้อมสมบัติที่ไม่เคยมีใครพบเจอ สมบัติที่ไม่ใช่แค่ทองคำ แต่บางสิ่งที่มีอำนาจมากกว่านั้น บางสิ่งที่อาจเปลี่ยนชะตากรรมของทะเลทั้งผืน แสงไฟบนเรือโจรสลัดสว่างวาบ เสียงเครื่องยนต์เร่งกำลังเต็มที่ กระสุนปืนแรกถูกลั่นออกมา เส้นไฟพุ่งเฉียดผ่านหัวเรือไทย เสียงระเบิดสะท้อนดังก้องไปทั่วอ่าว กัปตันตะโกนคำสั่ง ยิงตอบโต้ เสียงปืนใหญ่ของเรือรบไทยคำราม ลูกกระสุนพุ่งทลายความมืด ไฟลุกโชติช่วงบนดาดฟ้าโจรสลัด แต่แทนที่พวกมันจะถอยหนี เรือโจรสลัดกลับพุ่งเข้าหาอย่างบ้าคลั่ง ราวกับเดิมพันชีวิตเพื่อสิ่งที่อยู่ใต้ทะเลลึก ทหารหนุ่มหันไปถามกัปตันด้วยเสียงสั่น ทำไมพวกมันถึงยอมตายเพื่อสิ่งนั้น กัปตันหันมาช้าๆ สายตาเต็มไปด้วยความรู้ที่ยังไม่ถูกเปิดเผย เพราะสิ่งที่อยู่ข้างใต้ ไม่ใช่แค่สมบัติธรรมดา ก่อนที่เขาจะพูดต่อ เสียงระเบิดลูกใหญ่ก็ดังก้อง น้ำทะเลกระจายสูงเสียดฟ้า และสิ่งหนึ่งกำลังลอยขึ้นมาจากความมืดใต้ท้องทะเล คลื่นทะเลแตกกระจายสูงราวภูเขา ทุกสายตาบนเรือทั้งสองลำจับจ้องไปยังผิวน้ำที่กำลังเดือดพล่าน เงาดำมือหมาค่อยๆโผล่ขึ้นมา เสียงเหล็กเสียดสีกับหินเก่าดังก้องสถานไปทั่วอ่าว สิ่งนั้นคือหัวเรือไม้โบราณ สลักลวดลายงดงามแบบอยุธยา ที่ถูกโคลนและหอยทะเลกัดกร่อนมานับร้อยปี ซากเรือโบราณกำลังเผยตัวทีละน้อย พร้อมกล่องเหล็กขนาดใหญ่ที่ถูกล่ามโซ่ตรึงไว้แน่น แสงไฟจากเรือรบไทยสะท้อนกับผิวกล่อง ประกายสีทองระยิบระยับราวกับมันกำลังหายใจ โจรสลัดต่างชาติส่งเสียงโห่ร้อง เหมือนสัตว์ป่าที่ได้กลิ่นเลือด พวกมันเร่งเครื่องเข้าหาซากเรือ บางคนกระโดดลงทะเลพร้อมเชือก มุ่งตรงไปยังก้อนสมบัตินั้น สายตาเต็มไปด้วยความโลภและความบ้าคลั่ง ทหารไทยรีบเล็งปืน แต่กัปตันยกมือห้าม อย่าเพิ่งยิงจงมองให้ดี น้ำเสียงเขาหนักแน่นจนทุกคนชะงัก ทันใดนั้น คลื่นกระแทกอีกระลอก กล่องเหล็กสั่นสะท้าน เหมือนบางสิ่งด้านในกำลังตื่น เสียงก้องลึกจากท้องทะเลดังกังวาน ไม่ใช่เสียงของโลหะ แต่เป็นเสียงบางสิ่งที่เหมือนคำราม ทหารหนุ่มตัวสั่น ริมฝีปากแห้งผาก เขากระซิบกับตัวเอง นั่นมันไม่ใช่สมบัติ กัปตันจ้องกล่องเหล็กไม่กระพริบ แววตาเหมือนรู้มาตลอด ว่าในนั้นคือสิ่งที่ไม่ควรถูกปลุกให้ตื่น เสียงกรีดร้องยังดังสะท้อนกลางทะเลมืด เรือโจรสลัดเริ่มโกล่าล่ะ บางคนยิงปืนลงน้ำ แต่กระสุนก็หายวับราวกับถูกกลืนโดยเงามืด คลื่นน้ำวนยิ่งแรงขึ้น เรือโยกสั่นจนเสากระโดงแทบหัก ทหารหนุ่มยืนตัวแข็ง เขาเห็นบางอย่างลอยขึ้นมาพร้อมกับฟองน้ำแตกกระจาย เงาร่างสูงใหญ่ที่มีเกล็ดเปล่งแสงสีฟ้า ตาแดงฉาน เสียงคำรามสถานฟ้าสะเทือนน้ำ สิ่งนั้นไม่ใช่มนุษย์ ไม่ใช่สัตว์ แต่เป็นอสูรแห่งตำนานที่ถูกจองจำไว้ใต้ทะเลไทย โจรสลัดบางคนตกทะเล ถูกกรงเล็บมหึมาฉีกกระชาก เลือดแดงกระจายบนคลื่น กรีดร้องแข่งกับเสียงลม ผู้รอดชีวิตบนเรือโจรสลัดต่างสิ้นสติ แต่ยังไม่หยุดดิ้นรนเพื่อครอบครองสมบัติ กัปตันชาวไทยหันไปสั่งลูกเรือเสียงดัง เตรียมปืนใหญ่ทั้งหมด เป้าหมายไม่ใช่โจรสลัดอีกแล้ว ทหารหนุ่มหายใจแรง มือสั่นเมื่อจับไกปืน สายตาไม่อาจละจากสัตว์ประหลาดตรงหน้า ท่านผู้การถ้ามันไม่ตายล่ะ กัปตันเงียบไปครู่ เสียงคลื่นและเสียงคำรามประสานกันจนเหมือนฟ้าถล่ม เขาเอ่ยช้าๆ มันไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อให้เราฆ่า แต่มันถูกสร้างเพื่อทดสอบว่าใครคู่ควรกับสมบัติ ทันใดนั้น แสงสีฟ้าสว่างวาบจากอกของอสูร สาดไปทั่วอ่าวจนท้องฟ้ามืดกลายเป็นสีฟ้าสว่าง ทหารทุกคนต้องยกแขนป้องตา และในแสงนั้น เงาร่างบางอย่างค่อยๆโผล่ขึ้นจากกล่องเหล็กที่เปิดออก แสงสีน้ำเงินฉายว่าสะท้อนทั่วอ่าว ทะเลเงียบลงชั่วขณะ ราวกับทั้งผืนน้ำหยุดหายใจ จากในกล่องเหล็กที่เปิดออก เงาร่างหนึ่งค่อยๆปรากฏ เป็นรูปสลักทองคำโบราณ แกะสลักเป็นรูปนาคเลื้อยพันรอบอัญมณีเรืองแสง อัญมณีนั้นเปล่งประกายเหมือนมีหัวใจเต้นอยู่ข้างใน เสียงคล้ายการสวดมนต์เก่าแก่ดังออกมาจากมัน ทับซ้อนกับเสียงคลื่นที่ซัดสาด โจรสลัดหลายคนเบิกตากว้าง สายตาเต็มไปด้วยความโลภ พวกมันตะโกนสั่งกันให้เอาเชือกและตะขอเกี่ยว พยายามจะดึงรูปสลักออกจากกล่อง แม้ว่าอสูรทะเลตรงหน้ากำลังคำรามสะท้อนจนเรือโยกแทบแตก ทหารไทยทุกคนตะลึง แต่กัปตันกลับนิ่งสงบ สายตาเขาไม่ใช่ความโลภไม่ใช่ความกลัว แต่เต็มไปด้วยความเคารพ เขาพึมพำเสียงต่ำราวกับสวดมนต์ ตำนานเป็นจริงแล้ว ทหารหนุ่มหันมามอง ตำนานอะไรครับท่าน กัปตันไม่หันมา ดวงตาจ้องไปยังอัญมณีที่ส่องแสง ตำนานที่บอกว่า ผู้ใดแตะต้องสมบัตินาคโดยไม่คู่ควร จะถูกมหาสมุทรกลืนกินไปทั้งชีวิต ยังไม่ทันที่คำพูดสุดท้ายจะจางหาย เชือกของโจรสลัดก็เกี่ยวเข้ากับรูปสลัก ทันใดนั้น อสูรทะเลพุ่งขึ้นจากน้ำด้วยความเร็ว กรงเล็บมือหมาฟาดลงใส่ดาดฟ้าเรือโจรสลัด เสียงไม้และเหล็กแตกหักดังสนั่น เปลวไฟพุ่งขึ้นกลางความมืด ทหารไทยยืนมองด้วยหัวใจเต้นแรง พวกเขารู้ว่า เกมนี้ไม่ได้เป็นเพียงการรบ แต่คือพิธีกรรมของตำนานที่ถูกปลุกขึ้นมาอีกครั้ง ไฟลุกโชนกลางทะเลมืดมิด เสียงกรีดร้องของโจรสลัดปะปนกับเสียงคลื่น เรือพวกมันแตกหักเป็นเสี่ยงๆร่างหลายคนถูกซัดตกลงทะเล ก่อนจะถูกเงามือหมาลากหายไปใต้ผืนน้ำ เลือดสีแดงคละคลุ้งไปทั่วอ่าว แต่ถึงอย่างนั้น ยังมีโจรสลัดบางกลุ่มที่ไม่ยอมถอย พวกมันปีนขึ้นซากเรือโบราณ ดวงตาแน่วแน่ไปยังอัญมณีนาคที่ยังเรืองแสงอยู่ เสียงตะโกนภาษาต่างชาติสะท้อนก้อง ราวกับประกาศจะครอบครองมันให้ได้ ทหารหนุ่มจับปืนแน่น หันไปมองกัปตัน ท่านเราจะหยุดพวกมันได้อย่างไร กัปตันยืนนิ่ง ใบหน้าเต็มไปด้วยเหงื่อและความตรึงเครียด การยิงไม่อาจหยุดความโลภได้ เราต้องทำให้สมบัติยอมรับเรา ก่อนที่มหาสมุทรจะตัดสินแทน ทันใดนั้น อัญมณีในรูปสลักส่องแสงแรงขึ้น สาดประกายเป็นลำแสงพุ่งตรงไปยังเรือรบไทย แสงนั้นกระทอกทหารหนุ่มเต็มแรง เขาแทบล้มลง หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะแตกออก ทหารรอบข้างรีบเข้ามาพยุง แต่กัปตันยกมือห้าม สายตาจับจ้องทหารหนุ่ม เหมือนเห็นคำตอบที่ตำนานเฝ้ารอมาเนิ่นนาน อสูรทะเลเงยหน้าคำรามก้อง ดวงตาแดงฉานพลันหันมาจ้องตรงไปที่เรือไทย ทุกคนกลั้นหายใจในชั่วขณะนั้น ก่อนที่มันจะดำดิ่งลงน้ำและโผล่ขึ้นมาอีกครั้ง พุ่งตรงเข้าหาเรือรบไทยอย่างไม่ลังเล คลื่นยักย้ายพุ่งกระแทกหัวเรือ น้ำกระจายสูงราวกำแพง เสียงเหล็กเสียดกับแรงคลื่นดังครืดคราด เรือรบไทยสั่นสะเทือนราวกับจะฉีกออกเป็นสองท่อน ทหารหลายคนล้มกลิ้งไปตามพื้นดาดฟ้า เสียงร้องตะโกนดังระงม แต่ทหารหนุ่มที่ถูกแสงอัญมณีส่องยังคงยืนอยู่ ดวงตาเขาเต็มไปด้วยประกายสีน้ำเงินเรืองรอง ราวกับแสงนั้นฝังเข้าไปในเลือดเนื้อ กัปตันตะโกนแข่งกับเสียงคลื่น เจ้าเด็กนี่ถูกเลือกแล้ว อสูรทะเลโผล่ขึ้นเต็มตา เกล็ดเปล่งแสงฟ้าเข้มสะท้อนแสงจันทร์ สายตามันจับจ้องทหารหนุ่มเพียงคนเดียว เหมือนสิ่งมีชีวิตอื่นทั้งหมดหายไปจากโลก ทหารหนุ่มยกปืนขึ้นเล็ง แต่ไกปืนกลับสั่น เสียงในหัวดังสะท้อน ไม่ใช่เสียงของเขาเอง แต่เป็นเสียงลึกลับลึกจากใต้มหาสมุทร เจ้าไม่ต้องยิง เจ้าต้องเลือก ร่างเขาแข็งค้าง เหงื่อไหลเย็นเฉียบทั่วแผ่นหลัง เลือกอะไร เสียงคำรามดังสนั่นตอบกลับ เลือกระหว่างสมบัติหรือชีวิตผู้คนบนเรือ คลื่นลูกใหม่เริ่มก่อตัว สูงใหญ่กว่าทุกครั้ง เรือรบไทยกำลังจะถูกกลืนทั้งลำ ทหารหนุ่มกัดฟัน สายตาสับสนระหว่างกัปตัน อสูรทะเล และอัญมณีที่ส่องประกายไม่หยุด ในเสี้ยววินาทีนั้น เขาก้าวไปข้างหน้า พร้อมกับยกมือเปล่าชี้ตรงไปยังแสงอัญมณี ปลายนิ้วของทหารหนุ่มแตะต้องกับแสงอัญมณี ทันใดนั้นทะเลทั้งผืนสั่นสะเทือนราวกับมีฟ้าผ่าลงกลางน้ำ ลมแรงหอบกระหน่ำ แสงสีน้ำเงินพุ่งออกจากรูปสลักนาค ล้อมรอบร่างของเขาไว้ราวกับเกราะโบราณ ทหารทุกคนเบิกตากว้าง เห็นเงารูปนาคเรืองแสงปรากฏซ้อนทับอยู่เบื้องหลังทหารหนุ่ม เลื้อยพันไหล่พันแขน ราวกับยอมรับเขาเป็นผู้สืบสายเลือดแห่งทะเล อสูรทะเลชะงัก เสียงคำรามหยุดลงเพียงครู่ ดวงตาสีแดงเข้มเปลี่ยนเป็นสีฟ้าอ่อนส่องประกาย มันก้มศีรษะต่ำช้าๆราวกับแสดงความเคารพ โจรสลัดที่เหลืออยู่กรีดร้องด้วยความบ้าคลั่ง พวกมันไม่ยอมรับ ต่างกรูกันพุ่งเข้าหาอัญมณี หวังจะฉกฉวยสมบัติไปจากมือของผู้ถูกเลือก แต่เพียงที่ฝ่าเท้าพวกมันแตะต้องซากเรือโบราณ เสียงสวดเก่าแก่ก็ดังก้องจากใต้ทะเล คลื่นน้ำวนมหมาก่อตัว ดูดร่างโจรสลัดทั้งหมดหายวับไปในความมืดดำ ความเงียบปกคลุมอ่าวไทยอีกครั้ง มีเพียงเสียงหอบหายใจของทหารไทยบนเรือ ทุกสายตามองไปยังเพื่อนร่วมรบที่ยืนท่ามกลางแสงเรืองรอง ราวกับมนุษย์ธรรมดาได้กลายเป็นบางสิ่งที่สูงส่งกว่า กัปตันก้าวเข้ามา วางมือหนักบนบ่าทหารหนุ่ม เจ้าถูกเลือกแล้วแต่การเลือกนี้ยังไม่จบ แสงจากอัญมณีค่อยๆอ่อนลง และทันใดนั้น พื้นน้ำใต้เรือรบก็แตกออกเป็นวงกว้าง เผยให้เห็นโพรงมืดมือหมาลึกไร้ก้นบึ้ง ลมเย็นพัดขึ้นมาจากข้างล่าง พร้อมเสียงกระซิบหลายเสียงประสานกันว่า ก้าวลงมาแล้วเจ้าจะรู้ความจริงของสมบัติที่แท้จริง ผืนน้ำแตกกว้างเป็นหลุมมวลสีดำ คลื่นรอบๆสงบลงราวกับทะเลทั้งผืนยอมเปิดทาง เสียงกระซิบโบราณยังดังสะท้อน เหมือนมาจากก้นสมุทรที่ไม่มีใครเคยเหยียบถึง ทุกคำพูดฟังไม่ออกชัด แต่ทหารหนุ่มกลับเข้าใจได้ทุกถ้อยราวกับเสียงนั้นพูดกับจิตใจเขาโดยตรง ลูกเรือไทยยืนแข็งทื่อ บางคนทำสัญลักษณ์ไหว้พระ บางคนพึมพำสวดมนต์ขอให้รอดพ้น สายตาทุกคู่จับจ้องไปยังเพื่อนร่วมรบที่ตอนนี้ถูกห่อหุ้มด้วยรัศมีสีน้ำเงิน กัปตันเอ่ยเสียงต่ำ นี่คือบททดสอบสุดท้าย สมบัตินี้ไม่เคยเป็นทองคำไม่เคยเป็นเพชรพลอย แต่คือความลับของมหาสมุทร หากเจ้าก้าวลงไปจะไม่มีทางหวนกลับมาเหมือนเดิมอีก ทหารหนุ่มมองลงไปยังโพรงน้ำมืดสนิท คลื่นเย็นพัดกระแทกใบหน้า เหมือนเชื้อเชิญและท้าทายไปพร้อมกัน เสียงกระซิบดังขึ้นอีกครั้ง เลือกเถิดเลือกระหว่างเป็นมนุษย์หรือเป็นผู้พิทักษ์สมบัติชั่วกาล หัวใจเขาเต้นแรงจนแทบระเบิด ภาพครอบครัวแวบเข้ามา เสียงเพื่อนร่วมรบยังคงดังอยู่ข้างหลัง แต่แรงดึงดูดจากโพรงน้ำกลับรุนแรงขึ้นทุกวินาที เหมือนก้าวแรกได้ถูกกำหนดไว้แล้ว เขาหันไปสบตากัปตัน กัปตันพยักหน้าช้าๆ ดวงตาเต็มไปด้วยการยอมรับ ไม่ใช่คำสั่งแต่คือความศรัทธาที่ฝากไว้ ทหารหนุ่มสูดลมหายใจลึก ก่อนจะก้าวไปข้างหน้า เสียงคลื่นเงียบลงราวกับโลกหยุดหายใจ ร่างเขาค่อยๆเอนลงสู่แสงน้ำสีดำ และในขณะที่ปลายเท้าแตะผืนน้ำวน เสียงกลองโบราณดังสะท้อนขึ้นจากก้นสมุทร พร้อมกับแสงสีน้ำเงินที่ระเบิดสว่างไปทั่วอ่าว แสงสีน้ำเงินระเบิดสว่างจนทะเลทั้งผืนกลายเป็นเวิ้งกระจกเรืองรอง เรือรบไทยหยุดนิ่งราวกับถูกยกขึ้นบนฝ่ามือของอำนาจที่ไม่มีใครมองเห็น เสียงกลองโบราณค่อยๆแผ่วลงเหลือเพียงเสียงคลื่นสงบกระทบหัวเรือ ทหารหนุ่มหายไปจากดาดฟ้า ไม่มีร่างไม่มีเสียงร้อง มีเพียงรัศมีสีน้ำเงินที่ยังลอยอับอยู่กลางอ่าว แสงนั้นก่อตัวเป็นรูปนาคเรืองรอง เลื้อยวนรอบเรือรบไทยเหมือนกำลังปกป้อง ก่อนจะค่อยๆจมหายกลับสู่ความมืดของทะเล กัปตันยืนตรงกลางเรือ แววตาเต็มไปด้วยทั้งความภูมิใจและความโศกเศร้า เขาเอ่ยเสียงหนักแน่น เขาไม่ได้หายไป แต่ได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของมหาสมุทร ผู้พิทักษ์ที่แท้จริง ลูกเรือทุกคนเงียบงัน สายลมพัดธงชาติไทยสะบัดเหนือเสากระโดง ราวกับยืนยันว่าเลือดเนื้อของผู้เสียสละ ยังคงเป็นเกราะป้องกันแผ่นดิน ท้องฟ้าค่อยๆแจ่มใส แสงอรุณแรกของวันใหม่สาดลงบนผืนน้ำ อ่าวไทยกลับมาเงียบสงบ เหลือเพียงเสียงคลื่นนุ่มนวลที่บอกเล่าความลับ ซึ่งจะไม่มีวันถูกเขียนลงในตำรา กัปตันหันหลังกลับ พร้อมออกคำสั่งเสียงหนักแน่น เดินหน้ากลับฝั่ง และเรือรบไทยก็ค่อยๆแล่นออกจากจุดที่เคยเป็นสนามรบ ทิ้งไว้เพียงตำนานอีกบท ที่จะถูกเล่าขานในความเงียบของทะเลต่อไป